ติ๋งขออนุญาตมาร์คใส่แขนให้ดูนะคะ
I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게
เราก็มาร์คทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ ทำเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ
시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고
สูตรนี้ก็จะมีส้มเขียวหวานนะคะ แล้วก็ผงกาแฟค่ะ
I can control.
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์การทำครีมมาร์กหน้านะคะ เป็นสูตรกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวค่ะ ทำให้ผิวเด้งอิ่มฟูฉ่ำวาวขึ้น ผิวขาวกระจ่างใสรูขุมขนกระชับ แล้วก็ดูอ่อนเยาว์เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้ก็จะมีส้มเขียวหวานแล้วก็ผงกาแฟนะคะ ส้มช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพราะว่าในส้มนะคะมีวิตามินซีที่ช่วยที่เป็นสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ช่วยทำให้ผิวมีความกระชับยืดหยุ่น แล้วก็ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ ผงกาแฟนะคะ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว ชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิวนะคะ ไม่ให้ผิวเราแก่ก่อนวัยค่ะ เพราะว่าในผงกาแฟนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ขึ้น ผิวเด้งขึ้น แล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็พวกรอยดำคล้ำใต้ดวงตาได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำครีมมาร์กหน้ากันเลยนะคะ เราก็จะใช้ผงกาแฟประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않
แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ครีมมาร์กหน้านะคะ ที่เป็นสูตรช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะคะทำให้ผิวหน้าของเราดูเด้ง ดูอิ่มฉ่ำวาว แล้วก็ดูเรียบเนียนตึงกระชับ แล้วก็ยังทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้นะคะ เราทาทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะทำเป็นประจำสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้น ดูผิวเด้งอิ่มฟูขึ้น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะคะ ผิวเรียบเนียนตึงกระชับ แล้วก็แต่งหน้าสวยติดทนนานจนสังเกตได้เลยค่ะ นี่ก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูสวยใส แล้วก็ดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะคะ ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดlike กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ